วัดที่เฮาได้เฮ็ดโรงทานครับ สำหรับตอนนี้มันก็ได้เวลาทางพระพุทธศาสนา เฮาก็ตั้งใจมาทำบุญ เฮาก็ให้มันได้บุญ ให้ได้บุญ สำหรับเฮาได้มาเฮ็ดบุญ เฮาก็ให้มันได้บุญ เฮาสิมาคาแต่แจกโรงทานอยู่หั่น เฮาก็สิบ่ได้บุญนำเพิ่น ก็เฮาเอาบุญซะก่อน เฮาจั่งแจก
นั่นล่ะ เอาพร้อมซะก่อนจั่งเริ่ม โรงทานก็จักสั่งให้เขาหยุดเฮ็ดหยัง เปิดไปแล้วเปิดไปโลด ตำบลสว่างเฮา ถ้าปีหน้าลงกำหนดสังฆทานแล้วก็บ่ให้ซ้ำกัน ถ้าเฮากำหนดแล้ว ทางไกลเพิ่นมากำหนดทับบ่เป็นหยัง ขอเพียงแต่ว่าตำบลสว่างเฮา <coughs> บ่ซ้ำกัน ปีนี้ก็บ่ซ้ำกันจักวัด
ถวายภัตตาหารเพล ครับ สำหรับนี้ก็ให้โอกาสดี ให้โอกาสดี
ลงเบิดผลแล้วเด้อค่ะ
ตอนนี้
มันต้องลงมา ที่เท่าไหร่เหรอ 9 ตุลา
กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกัน อิมินา สักกาเรนะ ตัง พุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง สังฆัง อภิปูชยามะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา
นิ มะยัง ภันเต
ภัตตานิ สาปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ
ชยันโตโพ มูเรสักยานังนันทิวา เอวังตวังวิชโย ชยสุชยมัง อปราชิตปันรังเกสี ทาน เพราะฉะนั้นปีหน้าถ้าบ้านใดกำหนดสังฆทานนี่ หนึ่งอย่าให้ตรงกันกับบุญข้าวประดับดิน ข้าวสาก บุญออกพรรษา กับกำหนดการสอบธรรมสนามหลวง 4 มื้อ นอกนั้นเอาที่เก่าเด้อ พ่อออกเด้อ ผู้บาง ผู้บาง พ่อใหญ่ขวัญใจ ปทุมพิมพ์ นี่ผู้หนึ่งขาดบ่ได้ ช่วยกัน มื้ออื่นเป็นบ้านโคกสะอาด เป็นสังฆทานบ้านโคกสะอาดเฮา ตำบลสว่างไม่ออก ไปร่วมกันอีก บ้านโคกสะอาดวันที่ ไปร่วมทำบุญนำกัน ทางธรรมปลาไหล เริ่มแต่วัน
มันแก้วอาจจะบ่หลายพี่น้องนะครับ ไปขุดมันนกนะครับ ทางอำเภอศรีเมืองใหม่นะครับ ว่ามันสิไข่ก่อน มันแก้วอยู่บ่ ไปลองพอดีทางครับ ท่านกำนันนะครับ มาคุยนำพี่น้องเขาแน่นะครับ เรียนเชิญท่านกำนันนะครับ มาพบปะนะครับ กับพี่กับน้องเขานำนะครับ ท่านผู้ใหญ่บ้าน